How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ผู้ปกครองเองท่านลงทุนเท่าไหร่ท่านรู้ไหมครับ หลังจากที่ท่านมีครอบครัวท่านมีลูกมีบุตร บุตรท่านสามขวบครึ่งท่านก็เข้าอนุบาลแล้วครับ แล้วอีกสิบเก้าปีนะครับ จึงจบปริญญาตรีท่านลงทุนท่านด้วยชีวิตท่านเลย ความสะดวกสบายทั้งหมดมันหมดไปเลย กับการลงทุนให้ลูกได้เรียนรู้ แต่ถ้าลูกท่านไม่มีความรู้เลย ท่านคิดว่าท่านจะทำอย่างไร เพราะความรู้ท่านลูกของท่านต้องเป็นความรู้ขั้นนี้ เพราะพ่อแม่จะต้องไม่ละเลยอีกต่อไป จะต้องคอยตรวจสอบไปถามหา ต้องดูจากตัวตนของลูก ดูจากร่องรอยหลักฐานของลูกนะฮะปลายทางคือตัวตนของลูกนะกลางทางคือร่องรอยหลักฐานที่นำมาสู่ผล ต้นทางก็คือที่โรงเรียนห้องเรียน ท่านต้องตามไปให้ถึง ท่านต้องดู ท่านต้องช่วยกันถาม ช่วยกันดู ช่วยกันพัฒนา ช่วยกันส่งเสริม การศึกษามันถึงจะไปได้ เด็กสิบกว่าล้านคนนะครับ ครูห้าสี่ห้าแสนคนนะครับ พ่อแม่อีกยี่สิบกว่าล้านคนนะครับ คนจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าทุกคนไม่รับผิดชอบ ไม่ช่วยกันมาดูนะ พ่อแม่ก็สูญเสียในสิ่งที่ตนเองลงทุนมา สิบเก้า ปี แต่ลูกท่านสิครับ ไม่มีวิธีเรียนรู้เลย เขาไม่มีหลักการที่จะไปใช้ตลอดชีวิตได้เลยนะเขาอาจจะจนกว่าพ่อแม่อีกนะครับ เพราะท่านต้องดูพัฒนาการให้ได้ มันมีมิติคุณภาพ วันหลังผมอาจจะเปิดเว็บไซต์ให้ท่านเอามาเทียบเคียง